เปิดสาวใหม่ดีเจเพชรจ้าโผล่พากันออกเดทน่าคุ้นชาวเน็ตเห็นแล้วจำได้ หลังจากที่ลดสถานะแม่ของลูกและกลับมาเป็นหนุ่มโสดสักพักตอนนี้ดีเจเพชรจ้าวิเชียรก็กำลังกลับมามีหัวใจสีชมพูอีกครั้ง ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับสาวนอกวงการ อายุห่างกันถึง 20 ปีล่าสุดในอินสตาแกรมดีเจเพชรจ้าก็มีการแชร์คลิปนั่งข้างสาวสวยคนหนึ่งพร้อมแคปชั่นว่าพาสาวมาเดท 55 ซึ่งสาวคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนน้องบิวหรือกิมบิว พี่เลี้ยงคนดังของน้องไทก้า ลูกชายสุดรักของดีเจเพชรจ้านั่นเอง ซึ่งลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัว หลังทำหน้าที่พี่เลี้ยงให้กับน้องไทก้ามานานกว่า 2 ปีแต่ทุกคนก็ยังรักและยังผูกพันกันเสมอ เพราะหากใครติดตามนิวเคลียร์และเพชรจ้าก็จะได้เห็นและรู้จักกิมบิว เรียกได้ว่ามีไทก้าที่ไหน ตรงนั้นก็ต้องมีกิมบิวคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง